คลิปนี้บลูแบร์รี่ขอชวนพี่ๆมาทำบุญขอพรในช่วงตรุษจีนกันที่พระตำหนักแม่กวนอิมโชคชัย 4 ครับ เมื่อมาถึงแล้วควรแวะเข้าไปสักการะองค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ พันกร พันเนตร ซึ่งมีความสูงมากกว่า 8 เมตร แกะสลักด้วยไม้จันหอมจากประเทศจีน ปิดด้วยทองคำแท้ มีพระพักตร์ 20 หน้า ประดิษฐานรายรอบ 4 ทิศของพระมหาเจดีย์ครับ บริเวณทางขึ้นด้านหน้าจะมีเครื่องสักการะเจ้าแม่กวนอิมแบบต่างๆ ให้เราได้เลือกทำบุญตามศรัทธาครับ นอกจากนี้ก็มีพระพุทธเจ้าองค์เล็ก 10,000 พระองค์ ประดิษฐานเรียงรายรอบเจดีย์ด้วย รวมถึงรูปปั้นและรูปแกะสลักเทพเซียนต่างๆ ซึ่งทำมาจากหินอ่อนและหินแกรนิตตั้งรายล้อมเจดีย์ไว้ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำบุญบริจาคสามารถหย่อนเหรียญได้ที่ถังโอมมณีแปะหมี่ฮงที่ตั้งอยู่รอบๆเจดีย์กว่า 108 ใบ แล้วอย่าลืมหมุนถังตามเข็มนาฬิกา เพราะเชื่อกันว่าพรที่ขอจะสำเร็จครับ ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัย 4 เปิดทุกวัน แต่สำหรับวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดให้ขึ้นไปสักการะองค์พระสารีริกธาตุด้วยครับ การเดินทางมาที่ตำหนักพระแม่กวนอิมให้มาตามถนนโชคชัย 4 เลี้ยวซ้ายเข้าซอยโชคชัย 4 39 ก็ถึงแล้วครับ วันนี้หมดเวลาของบลูแบร์รี่แล้ว ไปก่อนนะ